ต่อจ้ามาค่ะ มารับพรจากหลวงพ่อ ก็ทุกคนก็หลังจากทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องแวะ มารดน้ำมนต์จากหลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อก็ท่านก็จะนั่งประจำตรงนี้นะคะ ก็หลังจากเราขึ้นไปไหว้หลวงปู่พระพุทธชินราชกันแล้วเนาะ ทำบุญปิดทองเสร็จแล้ว เราก็ มารดน้ำมนต์จ้ามารับ พรจากหลวงพ่อนะคะรดน้ำมนต์แล้วก็จะมีสายสิญจน์ ไหว้ข้ามปีสายสิญจน์สวดมนต์ข้ามปีนะคะ ตอนปีใหม่นะคะหลวงพ่อก็จะมีสายสิญจน์แจกด้วย ก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ก็ ใครยังไม่ได้ก็มารับได้เลยนะคะ หลวงพ่อท่านก็ให้ สายสิญจน์ไปเป็นสิริมงคลไป ไว้บูชาหรือเอาไป ให้ลูกหลานก็ได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เด็กๆก็ ให้หลวงพ่อผูกข้อไม้ข้อมือผูกแขนให้ค่ะ ก็แม่ก็บอกให้หลวงพ่อผูกให้เลยนะคะ พี่เคเคกับพี่มาร์ตินจ้า ตอนนี้หลวงพ่อกำลังรดน้ำมนต์รดน้ำมนต์เสร็จแล้วก็กำลังผูกแขน ให้ เด็กๆนะคะ พี่เคเคก็มองนะเมื่อกี้ไฟดับนะคะไฟดับ แล้วแม่ก็จะเอาโทรศัพท์เอากล้องไปไว้ใกล้ๆนะคะ มาดูกันค่ะว่า หลังจาก
ยกมือสาธุไหว้สาธุด้วยนะ
ผูกแขนเสร็จแล้ว
หลวงตาด้วยไหว้หลวงตาด้วย
เราจะไปไหนต่อ พี่เคก็มีการโชว์เพื่อนนะคะ โชว์เพื่อน คลิปนี้ก็พาทำบุญแล้วก็
หลวงตาข้อหัวด้วยนะ
มารับพรรดน้ำมนต์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ชมคลิปพิกกี้จนจบ
ให้หลวงตาข้อหัวด้วย
คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวทุ
ก็เดี๋ยวมาดู EP หน้านะคะ ว่าพิกกี้จะพาไปดูคลิปอะไรขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ